สวัสดีครับเรียกไก่เกมเมอร์ครับเกมที่คุณกำลังชมคือ Far Cry สี่ นะครับผมหรือไก่ตะโกนสี่ ก็ไปฟาร์มมันนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องด้วยถึงจะฟาร์มต่อได้
Sabal says I shouldn't be doing this.
ซาบาบอกว่าฉันไม่ ควรทำอย่างนี้
I'm teaching you to protect yourself.
ฉันสอนให้เธอป้องกันตัวเองนะ
Ah, the tourist.
อ่านักท่องเที่ยว
I'm Amita.
ฉันคืออมิ ตา
This is Badra.
นี่คือบัตรา
Hi.
หวัดดี
Keep working.
ฝึกต่อไป
Look, I overreacted back there.
เอ่อตอน นั้นฉันตกใจมากไปหน่อยนะ
We're at war. We keep losing soldiers.
เราทำสงครามมาอยู่แล้วเรา
The work keeps piling up.
เสียทหารไป มาก
Is there anything I can do?
แล้วก็เสียไปมากด้วย
I'm not a soldier, but I want to help.
มีอะไรที่ผมทำได้ ไหมผมไม่ใช่ทหารแต่ผมอยากช่วย
Okay.
โอเคก็ได้
Sure. There's a farm not far from here.
มี ฟาร์มไม่ไกลจากนี่
Kanan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals.
ขนาม ดูแลอยู่เธอแก่แล้วแต่เธออาจ แต่เธอต้องการความช่วยเหลือเรื่อง สัตว์อยู่พอดีด้วย
I need you to keep the hides intact, so use this.
ฉันอยากให้นายใช้นี่มา
Try.
ช่วยเธอซะบรรดา
What are you...
อะไรของเธอเนี่ย
Pick it up. Try again.
หยิบซะเอาลองอีกครั้ง หนึ่ง
Very good.
ดีมากแม่งเอ้ยแล้ว หลังหมาป่าวะอ้ายแล้วหมาป่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคต้องหารถไปนะผม
My husband loves to sew. He used to make clothes for the whole family.
I want nothing to do with pagan midens.
Now he
I only wish to be dead.
มีรถไหมเอ่ย ลองหน่อยดิมีหมาป่าไหมแถวเนี้ยเอามาว่ะมาถึงก็เจอเลย เอาไม่โยน
Yeah. Ah.
เออค่อยดีขึ้นหน่อย แล้วก็ไปเอาปืนมา
Greetings.
Look what the wind blew in. Make yourself.
เอาอันนี้ไส้อ้าเหมือนเนี่ยโอ้โหเห็นกับ
Considering the war, you're
และต้องใช้อะไรอีกเนี่ย โอ้อีตัวนี้มัน
There is new blood in the Golden Path.
โถ่เอ้ย อีแค่ตัวเดียวแท้เลย
हामीले रोपेको धान साँच्ची नै हो कति राम्रो, एकदमै राम्रो।
อยู่ตั้งไกลไม่มีรถเลยไงวะเนี่ย ลองเลยแถวนี้มีสัตว์ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อนแล้วกัน มีอะไรอยู่ไหมข้างหน้านี่ เออลองหน่อยกัน อ้าวมาว่ะ มีอะไรอีกไหม หมีว่ะ เอ้ยไม่ใช่เอ้ย อืมมาถึงแล้วสินะ โอ้หนูเต็มละ
Fuck. Uh, Amita sent me over.
เอ่อ อมิตา ส่งผมมา
She said you might have
เธอบอกว่าคุณอาจต้องการ
some kind of
แบบ ว่าคุณมีปัญหากับพวกสัตว์ป่าใช่ไหมล่ะ
wild animal problem.
ฮัลโหลครับได้ยินไหมเนี่ย
Hey, Amita, I have no idea what I'm supposed to do here.
เออมิ ตาผมไม่รู้ ว่าผมต้องทำอะไรที่เนี่ย
<sighs> Wolves are a common nuisance for Kanan's farm.
เอ้ย แถว ฟาร์มของคานา มอะ
She's killed off a number of them, but this year they're especially aggressive, and I'm worried about her.
พวก หมาป่ามันรบกวน อะ ช่วงนี้มันดุร้าย ปกติก็เลยเป็นห่วงนิดหน่อย
There's a den nearby. Clear it out, huh?
มีร่างอย่างเงี้ย
I think Kanan has supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use.
มีร่างอยู่ใกล้ๆไปจัดการมันที นะ
And Ajay, skin your kills. We can always use the pelts.
เออ ไป เลาะหนังมาด้วยนะ เราอาจจะต้องใช้มัน เสียงนี่มาแต่ไกลเลย เอ้าไอ้เหี้ยไปซะละ โอ้ยไม่โดนอีก ต้องมีหมาป่าอยู่ใกล้ๆนี้แน่เลย โอ้ โอ้ยไม่โดนอีกถูกเว้ย
No.
โอ้กระเป๋าเต็มละ
Uh. Ah.
มีอะไรกัน
Ah.
ชนแม่งเลยกัน โอ้ยรถมันแรงเหลือเกิน เอาไม่ตามมา
Hey.
เอ๊
Bhadra, how are you?
บาด้าเป็นไงบ้าง
Good.
ดีค่ะ
I, uh,
เออผมเอาหนังพวกนี้มา
brought you these pelts. I thought maybe you could use them.
ผมว่าพวกคุณอาจจะใช้มันได้นะ
Hmm. It's a good Ajay.
โอ้ดีมากเลยอาเจ
But you keep them.
แต่ว่าเก็บไว้ เถอะ
She has enough for her Thangka paintings.
เธอมีไว้พอสับ
I'm sorry, Tonka what?
สร้าง ทากาละเออทากานะ
This one is about the life of a guru.
อันนี้สำหรับเรื่อง ชีวิตแห่งกูรูอัน
This one is about the demon Yalung.
นี้สำหรับปีศาจยาลักษ์
This one is about the goddess Kira.
อันนี้ สำหรับเทพธิดาคิระ
And that one
อันนั่น
is about Bhadra,
เกี่ยวกับบราดา
the next Tarun Matara.
ทารุปทาราคนต่อไป
The Tarun Matara is a living goddess,
ทารุปทาราเป็น เทพ
if you believe Sabal.
ที่มีชีวิต ถ้านายเชื่อซา บาวนะ
It's no life for a child, being treated as an object,
นี่ไม่ใช่ชีวิตสำหรับเด็กเลย
thing.
ถูกใช้เป็นสิ่งของเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
Thanks for your help. Later,
ขอบใจช่วย นะ
I'll show you how to put those to good use.
อ่ะครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยสอนกันว่าใช้ยังไงนะ อู้เสร็จแล้วกำจัดรังหมาป่านะครับผม
Ajay, when you have time, go see Longinus.
อาเจ ถ้ามีเวลาก็ไปเจอโรจินัสสิ
He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us.
เขามีเขาเป็น เพื่อนของโกลเด้นพาร์ท
Longinus, you said?
Yes.
เอ้ยพวกโรจินัสเหรอใช่
He's a weapons dealer and a priest, if you can believe that.
ละ เขาเป็นคนขายอาวุธอ่ะ แล้ว เป็นบาทหลวงด้วย
Longinus is a little crazy, but if you want guns, he's the man you should see.
นะ อาจจะบ้าหน่อยแต่ถ้าดักได้ปืน ก็
I'll update your map.
ต้องคนนี้เลย โอเคครับ งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย